ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
มาดูในมุมของกรรมการวัดบ้านไร่ที่นครราชสีมากันหน่อยครับทีมข่าวมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคุณสำเริงครับคุณสำเริงให้ข้อมูลแบบนี้คุณผู้ชม ไม่ได้มีการมาขออนุญาตจากคณะกรรมการวัดบ้านไร่นะครับปกติคือถ้าใครจะทำวัตถุมงคลนำภาพหลวงพ่อคูณไปทำกิจกรรมใดๆก็ตามจะต้องขออนุญาตกับทางคณะกรรมการของวัด ถึงแม้ว่าทางวัดจะไม่ได้มีการจดลิขสิทธิ์เรื่องของรูปภาพหลวงพ่อคูณแล้วก็ยันของหลวงพ่อคูณก็ตามส่วนตัวในฐานะที่เป็นกรรมการวัดบ้านไร่มองว่าไม่เหมาะสม
ขออนุญาตเจ้าอาวาส ให้ถูกต้องครับ
หลังจากนี้จะต้องมีการดำเนินการทางกฎหมายนะฮะ
ปรึกษา ครับผม
จะเดินหน้าทางกฎหมายจะเชิญตัวผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเจ้าของแบรนด์มาสอบถามพูดคุย
ครับผม ครับ ก็ต้อง
ว่านี่จะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของวัดไหมนำภาพลักษณ์ของหลวงพ่อคูณไปหาผลประโยชน์ส่วนตัวอยากจะให้ยกเลิกการผลิตแต่เห็นบอกเดี๋ยวจะวางขายพรุ่งนี้แล้ว
คุยกันก็ต้องปรึกษากันว่าจะเอากันยังไง
อืม
ไม่แน่ใจจะทันไหมฟังเสียงคุณพี่สำเริงดูหน่อยครับ
ไม่มีนะครับไม่มีใครมาขอเลยนะครับก็รู้สึก เสียใจที่ว่า ทำกันโดยพระการต้อง มีการมาขออนุญาตกรรมการหรือขออนุญาตเจ้าอาวาส ให้ถูกต้องครับก็ต้องคุยกันก็ต้องปรึกษากันว่าจะเอากันยังไง คือว่า ทางวัดก็ต้องมีกฎมีระเบียบของทางวัดอยู่แล้ว ต้องมาขออนุญาตเจ้าอาวาสหรือคณะกรรมการก่อนว่าจะอนุญาตให้ทำไหมให้สร้างไหม
เอาเบื้องต้นกรรมการของวัดบ้านไร่บอกว่าไม่ได้มีการจดลิขสิทธิ์เรื่องของรูปภาพหลวงพ่อคูณแล้วก็ยันหลวงพ่อคูณนะฮะแต่มองว่ามันก็ไม่เหมาะสมอยู่ดี
อืม
ในมุมของผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาครับคุณสิบปวรแก้วงามในฐานะที่ท่านเป็นโฆษกพศท่านบอกว่าประเด็นนี้สำนักพุทธไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับแล้วก็มองว่ามันไม่เหมาะสม
ครับ
มันกระทบกระเทือนจิตใจชาวพุทธโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อคูณ
อืม
เดี๋ยวคงต้องไปตรวจสอบกันต่อว่าสำนักพุทธที่นครราชสีมาว่ายังไงวัดบ้านไร่ว่ายังไงนะครับส่วนบริษัทของยี่ห้อเสื้อนี้ก็อยู่ที่ต่างประเทศสำนักงานใหญ่แต่เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวไปตรวจสอบเพิ่มเติมกันหน่อยอาจจะมีสาขาอยู่ในประเทศไทย
อืม ครับ อืม
ก็ต้องไปคุยกันหน่อยว่าคุณขออนุญาตใครทำไมถึงเอาภาพหลวงพ่อคูณมาอยู่หลังเสื้อแบบนี้
อืม
เห็นบอกว่าล่าสุดกระทรวง DSI ครับจะมีการพิจารณาว่าการโฆษณาเสื้อผ่านสื่อออนไลน์จะเข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือไม่อีกด้วยนะฮะ
อืมกระทรวง DES DES DES
กระทรวง DES นะฮะขอไทยด้วย
ดิจิตอลครับผม ก็หลังจากพรุ่งนี้ถ้าเกิดเปิดจองหลวงพ่อคูณก็จะโด่งดังทั่วโลกเลยแหละครับต้องพูดอย่างนี้แหละครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ